รถนครชัยแอร์เป็นเที่ยวรถอนุรักษ์พลังงาน ท่านสามารถสำรองที่นั่งในการเดินทางครั้งต่อไปได้ที่ call center หมายเลข หนึ่งหกสองสี่ ขอให้ท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวนี้นะคะ ณัฐภรดายินดีรับใช้ค่ะ
จะหลับตาเอนตัวลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจ ถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาว อยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เรา ก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่า สนุกจนใจฉันต้องร้อง กี่คราวก็สุขหัวใจ ถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาว อยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เรา ก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่า สนุกจนใจฉันต้องร้อง กี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ ลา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  หลับตาเอนตัวลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจ ถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาว อยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เรา ก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่า สนุกจนใจฉันต้องร้อง กี่คราวก็สุขหัวใจ ถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาว อยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เรา ก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่า สนุกจนใจฉันต้องร้อง กี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ ลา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  ถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาว อยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เรา ก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่า สนุกจนใจฉันต้องร้อง กี่คราวก็สุขหัวใจ ถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาว อยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ ไปเเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  จะหลับตาเอนตัวลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  หลับตาเอนตัวลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ลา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  ลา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  ลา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  แค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้อง ว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ ลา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  ลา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  จะหลับตาเอนตัวลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ลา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  ลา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  ลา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  หลับตาเอนตัวลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ลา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  ลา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  ลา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  แค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาด ให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ ลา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  ลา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  ลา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  จะหลับตาเองตอนลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ลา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  ลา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  ลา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  หลับตาเองตอนลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจแค่อยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์ ลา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  จะหลับตาเอนตัวลงนอนหรือว่าจะทำอะไร ฉันก็สบายใจถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจถ้าอยากจะไปภูเขา ไปเดินชมนกชมไม้ชมดาวอยากจะไปทะเลกว้างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดให้คลื่นและลมพัดใส่เราก็ไม่ต้องกลัวจะเหงา ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางมันจะว่างเปล่าสนุกจนใจฉันต้องร้องว้าวกี่คราวก็สุขหัวใจกับนครชัยแอร์